สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมมีสคริปต์รีวิวเชิงลึกสำหรับคลิป YouTube เกี่ยวกับริกชอว์สกูตเตอร์สายแอดเวนเจอร์รุ่นใหม่ล่าสุด 2025 Honda ADV 160 TFT ที่จะพาไปรู้จักทั้งรูปลักษณ์ภายนอกสมรรถนะการใช้งานภายในและเรื่องราคาอย่างละเอียด เริ่มเลยนะครับ ก่อนอื่นเอาตรงๆผมชอบงานออกแบบของ ADV 160 รุ่นปี 2025 เพราะยังคงความแอดเวนเจอร์แบบ crossover ที่ดูบึกบึน แต่ไม่ล้นเกินไปเส้นสายด้านข้างแข็งแรงดูมีมัดกล้ามไฟหน้า และไฟท้ายเป็นเลดทั้งชุดทำให้เวลาเปิดไฟกลางคืนให้ความชัดเจนและความทันสมัย ในรุ่นปีนี้ มีการปรับโทนสีใหม่ที่ช่วยให้ตัวรถดูสะดุดตาขึ้น โดยรายละเอียด บริเวณแฟริงหน้ามีมุมเหลี่ยมที่ช่วยบดบังลมได้ดีเมื่อขับความเร็วปานกลางถึงเร็ว และกระจกบังลมด้านหน้าปรับได้ 2 ระดับ ซึ่งช่วยให้การขี่ทางไกลสบายขึ้น เมื่อเปลี่ยนสภาพถนนหรือความเร็ว ภาพรวมออกแบบภายนอกเน้นฟังก์ชันผสมแฟชั่นสายลุย พูดถึงรายละเอียดภายนอกมากขึ้นกันอีกนิด ช่วงล้อและยางออกแบบมาให้บาลานซ์ระหว่างการขับในเมืองกับการออกทริปเล็กๆ ยางหน้าขนาด 110 80-14 และหลัง 130 70-13 ทำให้ตัวรถนิ่งเมื่อเข้าโค้ง และยังให้ความสบายในการขี่บนพื้นถนน ที่ไม่เรียบระบบกันสะเทือนหน้าเป็นโช้คอป telescopic ของโชอาพร้อมช่วงยุบที่เหมาะสมส่วนด้านหลังเป็นโช้คคู่ของโชอาที่เซ็ตมาให้รองรับการบรรทุกสิ่งของเล็กๆ หรือผู้โดยสารได้ดีเบรกหน้าเป็นดิสขนาด 240 มิลลิเมตร พร้อม ABS ทำให้การเบรกฉุกเฉินมั่นใจมากขึ้นในภาพรวมตัวรถออกแบบมาให้ใช้งานจริง ได้หลายสถานการณ์ไม่ใช่แค่ตกแต่งให้ดูลุยเท่านั้น ห่อนอแต่ยังใส่ฟังก์ชันมาใช้งานได้จริง ส่วนภายในหรือการใช้งานจริงที่ผู้ขี่จะสัมผัสได้ทุกวันใน ADV 160 จัดวางตำแหน่งแฮนด์และเบาะที่ให้ความสบายบนการขี่ระยะกลางถึงไกลเบาะนั่งค่อนข้างกว้าง และมีความนุ่ม ในระดับที่รองรับการใช้งานทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนแผงมาตรวัดในรุ่น 2025 อัปเกรด เป็นหน้าจอสีแบบ TFT ขนาดกระทัดรัดที่อ่านค่าสำคัญได้ชัดเจน เช่นความเร็วรอบเครื่องระยะ ทางคำเตือนและการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ในบางรุ่นมีฟังก์ชันเชื่อมต่อแจ้งเตือน นอกจากนี้ยังมี smart key แบบกุญแจ อัจฉริยะระบบชาร์จ USB ภายในที่เก็บของและพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่สามารถใส่หมวกกันน็อกแบบเปิดหรือของใช้ประจำวันได้สบายทำให้ตัวรถตอบโจทย์คนเมืองที่ต้องการความคล่องตัวแต่ยังอยากได้feel adventure มาดูเรื่องเครื่องยนต์และสมรรถนะกันตรงๆ ADV 160 ในปี 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ ESP ขนาดประมาณ 157 cc แบบลูกเดี่ยว ระบายความร้อนด้วยของเหลว และใช้ระบบวาล์ว 4 วาล์วที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้ทำให้ได้แรงม้ากำลังและแรงบิดที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานทั้งในเมือง และการออกทริประยะไกลตัวเลขทางโรงงานระบุพลังสูงสุด ประมาณ 11.8 กิโลวัตต์ที่ 8,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด ราว 14.7 Nm ที่ 6,500 รอบต่อนาที น้ำหนักรถ curb weight ประมาณ 294 ปอนด์ รวมของเหลว ซึ่งเมื่อเทียบกับรถสกูตเตอร์ในระดับเดียวกันถือว่าให้ความนิ่ง และความมั่นคงขณะเข้าโค้งหรือขี่ด้วยความเร็วเดินทาง ระบบส่งกำลังแบบออโต้ CVT ทำให้การใช้งานในเมืองสบายไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เองส่วนการตอบสนองคันเร่งที่ความเร็วต่ำถึงกลางค่อนข้างเป็นมิตรแต่ถ้าขึ้นเขาหนักๆหรือบรรทุกเยอะๆอาจต้องมีการวางแผนจังหวะการเร่งเล็กน้อยเพื่อรักษาอัตราเร่งที่ต่อเนื่อง การขับขี่จริง แน่นอนว่าปัจจัยสำคัญคือการเซตช่วงล่าง และเฟรมในการขี่ในเมือง ADV 160 ให้ความคล่องตัวดีไม่รู้สึกเมื่อเจอการจราจรติดๆดับๆเบาะรองรับได้ดีและตำแหน่งเท้ากับแฮนด์ให้ท่านั่งตรงไม่ก้ม